ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราชาธรรมิกขมวดคิ้วและเกลี้ยกล่อมเจ้าไม่ต้องเศร้าเกินไปมีผู้ชนะและผู้แพ้ในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ความเอาใจใส่มากเกินไปจะจำกัดความก้าวหน้าของเจ้าซวนหยวนหลงดึงดาบยาวกลับมาปรับ ด้วยเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขาพูดเสียงเข้มฉันรู้ฉันแค่ไม่โกรธและฉันก็ถูกเด็กคนนั้นเหยียบฉันแพ้มาสองครั้งแล้วคนอื่นจะคิดยังไงกับฉันถ้าเขากล้าเขาจะไม่พอใจถ้าเขายั่วยุซวนหยวนหลง มันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะพูดสิ่งเหล่านี้ตอนนี้แผนเดียวคือต้องแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจนกว่าคุณจะเผชิญหน้ากับเจียงเฟิงในครั้งต่อไปและคุณจะสามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอนซวนหยวนหลงสูดหายใจเข้าลึกๆฉันจะชนะแน่นอนเขาหลังจากที่เขาพูดจบเขาก็หันศีรษะและจากไปผู้พิทักษ์ธรรมราชามองดูแผ่นหลังที่โกรธของเขาและส่ายหัวอย่างลับๆเมื่อเจียงเฟิงและพรรคพวกของเขากลับมาที่ลานที่พวกเขาอาศัยอยู่ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดได้ออกไปแล้วและมีเพียงทูตเทพมังกรเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างเขา ทั้งสองพบสถานที่และนั่งหันหน้าเข้าหากันทูตเทพมังกรยิ้มและพูดว่าท่านผู้เฒ่ามังกรห่วงใยท่านมาก เมื่อเราอยู่บนเกาะเขามักพูดถึงท่านและบอกว่าให้แม่ของท่านและการจากไปของลูกชายในตอนนั้นเป็นมาตรการที่เหมาะสมจริงๆถ้าเขาสามารถแข็งแกร่งกว่านี้ได้ก็ไม่จำเป็นสำหรับสิ่งนี้ แข็งแกร่งกว่านี้เจียงเฟิงรู้ว่าคุณปู่เป็นผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่งของโลกแล้วจะมีโอกาสแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร ดูเหมือนว่าไม่ว่าความแข็งแกร่งส่วนบุคคลจะแข็งแกร่งเพียงใดบางครั้งคนคนหนึ่งก็ทำได้เพียงก้มหัวให้กับสถานการณ์นี่ฟอร์มแรงกว่าคนอีกเหรอ หลังจากที่เจียงเฟิงถอนหายใจเขาก็มองไปที่มือซ้ายของทูตเทพมังกรและเห็นว่ามือซ้ายของเขาไม่สั่นอีกต่อไปแต่เขาก็ยังกังวลอยู่ดังนั้นเขาจึงถามว่ามือซ้ายของคุณโอเคไหมฉันเป็นห่วงมาก Dragon God Envoy ยกมือขึ้นแล้วเขย่า เกือบเสร็จแล้วไอ้สารเลวนั่นมันแย่จริงๆ ตอนนั้นเขาต้องการหักมือฉันโชคดีที่ฉันวิ่งเร็วและเขาไม่หักมัน ไม่อย่างนั้นตอนนี้ฉันจะเป็นคนมีอาวุธเดียวมีคนไม่มากนักใน Dragon Slaying Hall ใช่แต่ต้องบอกว่าตอนนี้คุณทำได้ดีมากในการต่อสู้ครั้งนั้นและพวกเด็กเหลือขอของ Dragon Slaying Palace ก็ถูกพวกเราทุบตีต่อหน้าอย่างยับเยินถ้าพวกเขาทำอีกในครั้งต่อไปฉันไม่รังเกียจ Palace Dragon Sect สอนให้พวกเขารู้จักวิธีปฏิบัติตัวเจียงเฟิงหัวเราะเขามักจะมองไปที่ทูตมังกรที่เย็นชาและขรึมแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะมีด้านเช่นนี้เมื่อนึกถึงสภาพระหว่างการต่อสู้หัวใจของเจียงเฟิงก็เต้นรัว อันที่จริงในระหว่างการแข่งขันตอนนี้พลังงานภายในของเอ็กวนยูอันลองสูงกว่าครั้งที่แล้วมากถ้าไม่ใช่เพราะความประมาทของเขาแม้ว่าฉันจะชนะในรอบนี้ฉันเกรงว่ามันจะเป็นชัยชนะที่น่าสังเวชมันไม่เหมือนกับ ง่ายเหมือนเดิม Palace Dragon Gate และผู้คนใน Dragon Slaying Hall อยู่ห่างออกไปดังนั้นพวกเขาจึงไม่เห็นสถานการณ์อย่างชัดเจน Jiang Feng อธิบายว่าเอ็กวนยูอันลองใช้อาวุธที่ซ่อนอยู่กับฉันโดยคิดว่าฉันถูกหลอกและรู้สึกเบาใจเมื่อเขาภูมิใจในชั่วขณะหนึ่งดังนั้นฉันจึงชนะในรอบนี้ร้ายกาจมันคือ Palace Dragon Sect ของ เราที่ชนะไม่ว่าพวกเขาจะพูดอะไรพวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะเราได้ ทูตเทพมังกรรู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งราวกับว่าเขาชนะการต่อสู้ Jiang Feng คิดอยู่ครู่หนึ่งและปู่ของเขาก็บอกเขาครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเขาไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของลองเมนและปล่อยให้เขาจัดการเรื่องของเขาเอง แต่แม้แต่ทูตของ Dragon God ก็ยังถูกโจมตีโดยราชาแห่งธรรมของ Dragon Slaying Hall ดังนั้นสำนักงานใหญ่ของ Palace Dragon Sect จะต้องได้รับผลกระทบอย่างมาก ในฐานะเจ้าแห่งมังกรถ้าเขายังคงไม่สนใจเรื่องนี้เขาจะเผชิญหน้ากับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาได้อย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับ Palace Dragon Gate และ Dragon Slaying Hall จะมีแรงเสียดทานขนาดใหญ่เช่นนี้ได้อย่างไร ฉันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ บทที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ทูตเทพมังกรเลิกคิ้วและวางถ้วยชาลงไม่มีอะไรมันเป็นแค่การต่อสู้เขาพูดอย่างใจเย็นแต่ Jiang Feng รู้ว่าสิ่งต่างๆนั้นไม่ง่ายอย่างแน่นอน เมื่อไม่กี่วันก่อนเผ่ามังกรเก่าพบสมบัติบนเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก มีสมบัติมากมายซ่อนอยู่ในนั้นตามหลักปฏิบัติสากลของเราใครก็ตามที่ค้นพบสิ่งที่ไม่มีเจ้าของเหล่านี้จะได้เป็นเจ้าของ และความเป็นเจ้าของจะเป็นของ ทูตเทพมังกรพูดอย่างฉะฉานคนในวังสังหารมังกรไม่เป็นอะไรถ้าเจ้ากล้ามอบมันให้เราพวกเขาก็จะรีบคว้าตัวไปแน่นอนว่าเราไม่เห็นด้วยทูตเทพมังกรพูดแบบนี้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความโกรธ Jiang Feng พยักหน้าอย่างครุ่นคิดมันเป็นความจริงที่ยังมีสมบัติอีกมากมายที่มนุษย์ยังไม่ค้นพบบนโลกใบนี้ ดังนั้นเพื่อลดความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นมหาอำนาจใหญ่จึงได้ใช้กฎดังกล่าวนั่นคือ ใครก็ตามที่ค้นพบความเป็นเจ้าของเป็นของใครไปขโมยของใครไม่ได้ถือว่าผิดกฎ Dragon Slaying Hall นั้นป่าเถื่อนมากสันนิษฐานว่า Palace Dragon Sect จะไม่มีวันยอมแพ้ทูตเทพมังกรกล่าวว่าต่อมาคนพวกนั้นพาคนไปจับสิ่งของบนเกาะและคนของ Palace Dragon Sect ก็อยู่ที่นั่นด้วยดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงเริ่มต่อสู้กันไอ้พวกนั้นคิดว่ามหาสมุทรแปซิฟิกเป็นดินแดนของพวกเขา ดอน อย่าดูที่ฉันมีแมวกี่ตัวสุดท้ายฉันก็ถูกพวกเราทุบตีและหนีกลับยุโรปอย่างสิ้นหวัง เขาพูดด้วยท่าทางเหยียดหยามถือถ้วยชาไว้ในมือและทำถ้วยเกือบแตก สำนักงานใหญ่ของ Dragon Slaying Palace อยู่ในยุโรปคราวนี้ไปที่มหาสมุทรแปซิฟิกเพื่อแย่งชิงสมบัติซึ่งสร้างความสูญเสียอย่างหนักให้กับตัวเอง อันที่จริงเหตุผลนั้นง่ายมากเพราะพวกเขาไม่มีการสำรองข้อมูลที่แข็งแกร่งค่ายฐานของพวกเขาอยู่ในยุโรปออกจากยุโรปพวกเขาด้อยกว่า Palace Dragon Gate อย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามพลังของ Palace Dragon Gate ในมหาสมุทรแปซิฟิกก็เพียงพอที่จะครอบงำองค์กรและกองกำลังทั้งหมดในโลกยกเว้นเครื่องมือของรัฐ เนื่องจากเป้าหมายในการแย่งชิงสมบัติไม่บรรลุผลห้องโถงสังหารมังกรจึงโกรธดังนั้นไอ้ตัวเล็กไร้ยางอายเหล่านั้นจึงมาที่ศาลาจูเจี้ยนทูตของเทพเจ้ามังกรกล่าวด้วยความดูถูก Dragon Slaying Hall และกองกำลังระดับโลกที่สามซูเจียงเข้าร่วมกองกำลังและแอบสะกดรอยตามเราทางด้านหลังเราไม่ได้สนใจในทันทีและประสบกับการสูญเสียเล็กน้อยดังนั้นฉันจึงได้รับบาดเจ็บและชายชราคนอื่นๆก็ประสบกับความสูญเสียไม่มากก็น้อยแต่ไม่ต้องกังวลเมื่อเห็น สีหน้าตึงเครียดของ Jiang Feng ทูตเทพมังกรก็รีบพูดว่าท่านผู้เฒ่ามังกรสบายดีเราต่อสู้กลับอย่างดุเดือดที่ Dragon Slaying Palace และ Sword Casting Pavilion ดังนั้นพวกเขาไม่ได้ฉวยโอกาสมากเกินไป แล้วไงต่อ Jiang Feng ถามต่อตามที่เขาพูดหาก Dragon Slaying Palace ล้มเหลวในทักษะเดียวพวกเขาต้องเข้าร่วมกองกำลังกับซูเจียงเพื่อโจมตี Palace Dragon Gate จากนั้นพวกเขาจะเผชิญหน้ากับศัตรูจากทั้งสองฝ่าย และสถานการณ์จะไม่ง่ายอย่างแน่นอน ทูตเทพมังกรบอกเพียงว่าอย่าฉวยโอกาสมากเกินไปและเขากลัวว่าการสูญเสียจะไม่เล็กน้อย เมื่อเห็นว่าทูตเทพมังกรลังเลที่จะพูด Jiang Feng จึงถามอีกครั้งท่านปู่วางแผนอะไรต่อไป ทูตเทพมังกรถอนหายใจด้วยสีหน้าที่ทำอะไรไม่ถูก ท่านผู้เฒ่ามังกรบอกว่าเราไม่สามารถสิ่งเหล่านั้นและเราไม่สามารถได้มาโดยเปล่าประโยชน์เขาทำลาย Dragon Slaying Palace และ Sword Forging Pavilion ในราคาถูก และเราไม่สามารถให้สิ่งที่เราไม่สามารถได้รับได้อนิจจา อัญญประกาศคู่คนที่รักสมบัติเหมือนชีวิตของเขาดังนั้นแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจที่จะทำลายสิ่งดีๆแต่เขาก็ยังเคารพในความคิดเห็นของเจ้ามังกรผู้เฒ่า เมื่อเห็นรูปลักษณ์ของเขา Jiang Feng พูดติดตลกว่าข้างในอาจเป็นสมบัติทองและเงินบางอย่างที่มีมูลค่ามหาศาลหรือไม่ ทูตเทพมังกรดูแปลกๆเล็กน้อยเฮ้คุณไม่รู้หรอกของข้างในถูกสร้างขึ้นมาของมังกรโบราณพระเจ้าตรัสว่าถ้าเจ้ากำจัดมังกรตัวใดตามประสงค์เจ้าจะทำให้โลกตกใจได้ ทรงพลังมาก เจียงเฟิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย อย่างไรก็ตามหลอดมังกรชรายังบอกด้วยว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ในตอนนี้ แทนที่จะใช้เงินทั้งหมดของเราเพื่อเอามันออกไป เราควรทำลายมันเสียเพื่อไม่ให้หายนะมาสู่ตัวเราเอง ทูตของเทพเจ้ามังกรกล่าวฉันรู้สึกสูญเสีย มันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเราหากกองกำลังหลักทั้งหมดในโลกโจมตีพร้อมกัน ถ้ามันถูกทำลายมันจะถูกทำลาย เจียงเฟิงพยักหน้า ตอนที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นี่เป็นทางเลือกที่ปู่จะทำยังเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ทูตเทพมังกรยิ้มและพูดว่า หลังจากของถูกทำลายใบหน้าของดราก้อนสเลอิงพาเลสและเจียนเจียนพาวิลเลียนน่าเกลียดแต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เรื่องนี้จบลงแล้ว โกรธเหรอตั้งแต่เรื่องจบ ลงไม่จำเป็นต้องจำไว้เพื่อไม่ให้โกรธ เจียงเฟิงกล่าวด้วยความโล่งใจเขาไม่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว และเขาไม่มีความรู้สึกมากนัก และเขาไม่ต้องการให้ทูตเทพมังกรกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทำไมฉันถึงโกรธและอกหักไม่ได้สมบัติเหล่านั้นถูกค้นพบครั้งแรกโดยแพเลสลองเมนของเราชายชราเหล่านั้นหนึ่งหรือสองคนจับตัวเหมือนแมวได้กลิ่นคาวและเป็ดทั้งหมดบินเข้าปากเราคุณบอกว่าฉัน เจ้าอย่าโกรธได้ไหม ทูตเทพมังกรพูดโดยไม่พูด เจียงเฟิงยิ้มและไม่พูดอะไรเลยนี่เป็นเรื่องที่น่าโมหมาก ปรมาจารย์มังกรคนเก่าบอกว่ามันจะถูกยกเลิก ดังนั้นมันจะถูกยกเลิกมันเป็นสมบัติทูตของดราก้อนก็อดรู้สึกเจ็บปวดอีกครั้งหลังจากคิดถึงเรื่องนี้เจียงเฟิงยังคงเงียบเฝ้าดูหมอกชาที่ลอยขึ้น ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายของเรื่องนี้ดราก้อนสเลอิงฮอลและซูเจียนพาวิลเลียนนั้นไม่จริงเนื่องจากพวกเขาชอบปล้นคนอื่นมากมาให้เขาลิ้มรสว่าการถูกปล้นเป็นอย่างไร จู่ๆเสียงของเจียงเฟิงก็รุนแรงขึ้นเขามีสีหน้าที่ดูอันตรายเห็นได้ชัดว่ากำลังเริ่มวางแผนใหม่ทูตเทพมังกรเลิกคิ้วและมองดูเขาเป็นไปได้ไหมว่าองค์ราชามังกรมีแผนจะสังหารวังมังกรเจียง เฟิงพูดด้วยรอยยิ้มในการต่อสู้เมื่อกี้ฉันรู้สึกว่าเอ็กวนยูอันลองนั้นร้ายกาจและเขาก็ไม่ได้บอกให้พวกเราปรับปรุงความแข็งแกร่งของเขาโดยไม่บอกพวกเราฉันคิดว่าพวกเราสามารถเอาชนะพวกเราได้จริงๆคุณจะ ทำอะไรได้มันจะดีที่สุดถ้าคุณสามารถถูจิตวิญญาณของดราก้อนสเลอิงโถง เจียงเฟิงส่ายหัวแม้ว่าเขาจะโกรธแต่ก็ไม่มีวิธีใดที่ดีกว่าในการหาดราก้อนสเลอิงฮอลโชคร้าย แพเลสลองเมนถูกยั่วยุเรื่อยๆหากเขาไม่ต่อสู้กลับคนอื่นๆจะคิดว่าแพเลสลองเมนกลายเป็นลูกพลับภายใต้การนำของเขาไม่เรื่องนี้ไม่เร่งด่วน เขากล่าวว่าการเดินทางไปยังพีระมิดคูฟูโถงสังหารมังกรและศาลาตีดาบครั้งนี้ได้เข้าร่วมแล้วเราไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีโอกาสที่จะทำให้พวกเขาสะดุด ท่านต้องคว้าโอกาสนี้และระบายความโกรธของท่านแก่พวกเรา ท่านไม่รู้การกระทำนั้นไม่เพียงทำให้ข้าพเจ้าบาดเจ็บชายชราสองสามคนก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยไม่มากก็น้อย คุณต้องดูแลพวกเราทูตเทพมังกรไม่ถือสาอะไรมากและเผาห้องโถงสังหารมังกรและศาลาตีดาบต่อหน้าท่านแม่ทัพมังกรของเขาสองไฟให้พวกเขามีความทรงจำที่ยาวนานและอย่ายั่วยุหลงเหมินเพียงเพราะพวกเขาไม่มีอะไรทำ Dragon God Envoy ไม่ต้องกังวลฉันจะรับเรื่องนี้ไว้ในใจ Palace Dragon Sect กินทุกอย่างแต่ทนไม่ได้ใครทำให้เราไม่สบายใจมาตัดสินกับพวกเขากันเถอะ ทูตเทพมังกรหัวเราะรู้สึกโล่งใจชั่วขณะฝ่าบาทข้ากำลังรอข่าวดีอยู่พรุ่งนี้ท่านจะไปพีระมิดคูฟูเป็นบรรทัดสุดท้ายให้ผู้ที่ไม่มีสายตามองเห็นพลังของ Dragon Sect ที่ไม่มีใครเทียบได้ของเรา Jiang Feng กล่าวอย่างภาคภูมิใจเป็นเรื่องธรรมดาฉันจะให้ Dragon Slaying Hall และ Sword Casting Pavilion จ่ายในราคาที่หนัก